8 ราศี 16 มิถุนายนนี้ ได้โชคลาภฟ้าประทานรวยสะใจ จะเป็นราศีไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาบอกข่าวดีครับมี8ลัคนาราศีครับ ที่จะมีเกณฑ์ดีเรื่องโชคลาภฟ้าประทานรวยสะใจเลยก็ว่าได้เน้นจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักก่อนนะครับตรงนี้ เพราะอาจารย์จะใช้ดวงดาวในวันที่ออกรางวัลครับวันที่16มิถุนา มาทำนายนะครับและก็จะบอกว่าโชคลาภจะมาจากแนวทางไหนครับจะได้ไปโฟกัสถูกจุดจะได้ร่ำรวยกันนะครับตรงนี้ เมื่อพร้อมแล้วอาจารย์จะเริ่มที่ลัคนาราศีเมษเลยครับ โดดเด่นสุดๆครับดาวประจำตัวดาวอังคารเลข3ก็เป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในเรือนการเงินก็มีทั้งดาวพฤหัสบดีดาวใหญ่ ดาวแห่งประธานฝ่ายสุภเคราะห์เลยนะครับอยู่ในเรือนการเงินร่วมดาวมฤตยูดาวการเงินก็ดาวศุกร์ครับ ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อยู่ร่วมดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคเห็นไหมมีแต่คำว่าโชคมีแต่คำว่าเงินครับ ก็เรียกได้ว่าชาวเมษมีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่นี่แล้วในเรือนโชคลาภอีกมีดาวเสาร์ก็ดาวเกตด้วยระวังนะครับ7 9มาได้อีกนะครับตรงนี้ เพราะนั้นโฟกัสเรื่องอะไรได้บ้างก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราได้เลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วลักษณะการเสี่ยงโชคเนี่ย พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำครับแล้วดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์เนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยปทุมแปลว่าดอกบัวพยายามเสี่ยงโชคใกล้ๆสระบัวดอกบัวที่มีดอกบัวมีน้ำร่วมด้วยเนี่ยอันนี้ชัดเจนอาจารย์มีเคสตรงๆเลยนะก็คือบอกอย่างนี้ไปแหละ ลงมาจากธนาคารมีคนขายลอตเตอรี่นั่งอยู่อ่างน้ำที่มีบัวดอกบัวอยู่ด้วยโอ้โหถูกรางวัลใหญ่นี่ก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่จะถูกแล้วดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคร่วมกับดาวการเงินซื้อกับผู้ชายผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคใหญ่ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้นั่นราศีเมษจัดไปเลยครับดวงกำลังเฮงปังร่ำรวยครับตรงนี้หรือบางคนก็ฝันแม่นดาวเกตอย่าลืมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาดลบันดาลให้โชคฟ้าประทานนี่แหละของจริงเลยนะครับตรงนี้ไปจัดได้ตามเซนส์ตามความรู้สึกเราได้เลยนะครับชาวเมษนี่เด่นมาก ต่อมาครับ เป็นลัคนาราศีมิถุนสิครับ ก็ดูสิครับในเรือนตนมีอาทิตย์พุธศุกร์ได้องค์เกณฑ์ในเรือนโชคลาภมีดาวอังคารได้เกษตราธิบดีอธิบดีนี่แหละแปลว่าโชคลาภแปลว่ามั่นคงจะมีโชคลาภมาเรื่อยๆนะครับยิ่งขยันยิ่งดีเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคเนี่ย ก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราก็ได้นะครับหรือเลขบ้านเลขรถเพราะอย่าลืมว่าดาวพุธเป็นตัวแทนภพพันธุด้วยไปร่วมกับดาวอาทิตย์ ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยดวงเนี้ย เดือนนี้ผู้ชายมีสิทธิ์ให้โชคให้ลาภหรือติดต่ออะไรและประสบความสำเร็จนะครับดีโดดเด่นพูดอย่างนี้เลยนะและในวันที่ออกรางวัลอีกนะอันนี้ไม่ได้ใส่ไปดาวจันทร์เลข2ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคในภพพันธุพอดี อาจารย์เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งชาวมิถุนครับเน้นเลขบ้านเลขรถได้เลยนะครับ ในงวดนี้ยินดีด้วยครับชาวมิถุนนะครับ ต่อมา ได้แก่ลัคนาราศีพฤษภสิครับดาวพฤหัสมาทับลัคนาดาวพฤหัสมาจากเรือนโชคลาภโชคลาภหล่นทับโชคลาภทับตัวอยู่แล้วดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินอีกโอ้โหการเงินก็โดดเด่น เห็นไหมดาวอาทิตย์ก็มาเป็นราชาโชคในเรือนการเงินอีกอ่ะโอ้โหได้หมดเลย ช่วงนี้โดดเด่นจะมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้รางวัลได้โชคได้ลาภได้กินได้เที่ยวมีความสุขสนุกสนานการงานเจริญก้าวหน้าคือพฤษภจังหวะช่วงนี้กลางเดือนมิถุนายนนี่ดีหลายเรื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นเสี่ยงโชคเนี่ยลองดูเลย50 14 16 46อะไรแบบเนี้ยมีสิทธิ์มาได้นะครับ โดยเฉพาะเลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมีเกณฑ์จะออกนะครับแล้วก็ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนก็ได้ผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคนะครับตรงนี้นะหรือจะเป็นเลขบ้านเลขรถอีกนะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ย เจ้าเรือนพันธุไงพันธุแปลว่าบ้านรถครับไปลอยในเรือนการเงินแล้วได้ราชาโชคเพราะนั้นถ้าเลขบ้านเลขรถออกก็อย่าแปลกใจนะครับจัดได้อีกครับโอ้โหนี่เด่นๆทางนั้นเลยนะครับ ต่อมานี่ครับลัคนาราศีกันครับ เด่นที่สุดคือดาวจันทร์ครับวันที่ออกรางวัลเนี่ยพระจันทร์ทับตัวพระจันทร์มาจากเรือนลาภะโชคลาภทับตัวไงและโชคลาภทับตัวมีตำแหน่งยิ่งใหญ่ด้วยนะพระราชาครับราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนี่ไง เนี่ยต้องได้โชคเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ถูกหรือจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลอุปถัมภ์โดดเด่นนะครับตรงนี้ และยิ่งดาวการเงินอีกดาวการเงินดาวศุกร์ครับ ก็โคจรอยู่ในเรือนการงานแสดงว่ามีโชคสัมพันธ์กับการงานเลขที่เกี่ยวกับงานเราเลขพนักงานเลขออฟฟิศนะครับ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้แล้วซื้อกับผู้ชายครับเพราะดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคครับเห็นไหมราชาโชคอยู่ร่วมตลอดเลยกับกลุ่มนี้นะครับโดดเด่นสุดๆครับ ต่อมาครับ เป็นลัคนาราศีตุลครับกลับมาแล้วครับเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะดาวอาทิตย์เลยตรงๆเลยครองตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราเห็นไหมโดดเด่นเลยแล้วดาวอังคารดาวการเงินก็เล็งอีกอย่างเงี้ยมีโอกาสถูกมากๆนะจัดมาเลยครับเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขที่ชอบ ได้อีกซื้อกับผู้ชายผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชค อะไรแบบเนี้ยแล้วเคสอย่างนี้นะผมทายไว้ถูกเมื่อหลายปีที่แล้ว ช่วงนี้นะมีเกณฑ์จะถูกรางวัลก็มีคนเกิดลัคนาตุลแล้วมาถูกรางวัลก็บอกว่าก็ถูกแต่ก็ตอนนั้นดาวอาทิตย์ ได้ราชาโชคแบบเนี้ยเห็นไหมนี่คนจะมีดวงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจัดไปครับชาวราศีตุลยินดีด้วยอยู่ลัคนาราศีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อมาราศีสิงห์ครับ โดดเด่นเลยดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวก็เป็นราชาโชคเลขหนึ่งแล้วร่วมกับดาวพุธอีกดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีไม่มาได้อย่างไรแม้ดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่มิตรกันหมดเลยเนี่ยกลุ่มนี้1 4 6ก๊กมหาเศรษฐีนะครับเพราะนั้นดูได้เลย1 4 1 6 6 4 6 1อะไรเงี้ยนะมีเกณฑ์จะออกก็ได้นะครับแต่ที่นี้ชาวสิงห์โอ้โหช่วงนี้ล่ำซำร่ำรวยเจรจาติดต่อสื่อสารเสี่ยงโชคก็เอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเดี๋ยวก็ดาวตัวเองเป็นราชาโชคอ่ะ เลขอายุเลขวันเกิดเลขพศอะไรแบบเนี้ย นะครับก็จะมาโดดเด่นโดดเด่นช่วงนี้หาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำรีบขยันรีบลุยเลยนะครับแหมและถ้าใครอยากจะมามีสินค้าดีๆอยากจะเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรอย่าลืมมาลงโฆษณาตรงนี้ได้ในแถบสีเขียวนะครับมีคนเห็นเยอะแยะเพราะอาจารย์ผู้ติดตามมากกว่า 163,000 คนนะครับเอาเลยครับแอดไลน์ @เกสเทวา65มาได้เลยครับ ต่อไปครับลัคนาราศีมังกรครับ เพราะดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีนะแล้วเขาก็เป็นอีกเกษตราธิบดีในเรือนพันธุก็จริงนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า เขาเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะด้วย เห็นไหมลาภะเป็นเกษตราธิบดีก็แปลว่า เราสามารถที่จะมีโชคมีลาภจากเลขบ้านเลขรถครับ และที่สำคัญดาวตัวเองก็ไปลอยในเรือนการเงิน ดาวการเงินดาวราหูก็อยู่ในเรือนสหัชชะก็อยู่ในมุมดีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เรียกว่าเสี่ยงโชคกับตรงนี้ได้เลยก็เลยบอกว่าโดดเด่นครับชาวมังกรก็จะมีโชคมีลาภและดาวพฤหัสบดีครับอยู่ในภพปุตตะเนี่ย ปุตตะแปลว่าเสี่ยงโชคก็ได้นะครับตรงนี้เห็นไหม และได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์อีกเนี่ยก็เลยบอกว่ามังกรโดดเด่นสุดๆจัดไปนะครับตรงนี้ และอันนี้ก็จะเป็นสุดท้ายท้ายสุดครับ นั่นก็คือลัคนาราศีมีนครับ เพราะว่าดาวอังคารการเงิน เป็นเกษตราธิบดีนี่จะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าดาวพฤหัสอีกก็เป็นจุลจักรครับแหมก็ส่งเสริมเห็นไหมให้เราได้ดิบได้ดียิ่งขยันช่วงนี้ยิ่งมีเงินคือเงินจะมาจากทำมาหากินความรู้ความสามารถและเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะถูกด้วย ก็ฝากไว้ครับชาวมีนจังหวะนี้มาแล้วนะครับตรงนี้ แล้วอย่าลืมครับใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามกันได้เลยนะครับตรงนี้อยู่ลัคนาราศีอะไรอยู่ในเกณฑ์8ราศีนี้ไหมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้แชร์กันเยอะๆได้เลยครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ ที่อาจารย์ทายไปเนี่ยเป็นแค่ดาวจรนะโชคลาภจรดาวจรแต่ถ้าจะเอาแม่นๆจริงๆจังว่าคุณจะมีโชคลาภหรือเปล่าเนี่ยต้องดูในดาววงกลมสีน้ำเงินโดยเฉพาะดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยถ้าอยากจะรู้กันจริงๆจังๆเนี่ย อาจารย์ก็จะดูพื้นดวง10ดาวจร10 12เรือนภพ8ทักษานะครับโอ้โหมีความเป็นไปได้เป็นหมื่นครับแต่ค่าครูอาจารย์อยู่ที่799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับแล้วก็จองคิวมาบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงเพราะอาจารย์ full time แล้วนะครับหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงหลังจองมานะครับตรงนี้เห็นไหมจัดไปได้เลยนะ และอาจารย์ก็มีรีวิวสั้นๆดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่เราเป็นอยู่แบบแม่นมากและแม่นเวอร์ครับแถมให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยเห็นไหมซึ่งหมอดูคนอื่นจะไม่ค่อยแนะนำหรือจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบครับละเอียดเลยประทับใจสุดๆนะเห็นไหมถ้าอยากได้อย่างนี้ก็จองมาสิครับ และอาจารย์ก็ยังมีตัวเลขมงคลสีมงคลให้ด้วยนี่ก็เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้อีกก้อนใหญ่เลยครับคิดดูสิครับค่าครูหลักร้อย799ครับแต่ ได้เงินอีกหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านยังไงก็คุ้มครับบอกเลยดูกับอาจารย์เกตเทวาที่คุ้มสุดๆหาช่องหาทางรวยให้หมดอะไรที่ดีๆจัดให้หมดครับอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวาและโอนจองมาได้เลยนะครับ และสำหรับท่านที่มีสินค้ามี product มีผลิตภัณฑ์รับทำการตลาดสายมูครับมูเก็ตติ้งดูดวงนอกสถานที่ก็คือท่านที่ รวบรวมคนไว้ใครซื้อสินค้าของท่านบอกเลยเดี๋ยวจะได้ดูดวงฟรีเดี๋ยวอาจารย์ไปดูดวงให้หรือจะออกอีเวนต์ก่อนอย่างอีซูซุอาจารย์ก็ไปออกอีเวนต์ก่อนไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเสร็จแล้วก็ ใครที่จองรถวันนั้นก็จะได้ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเลยเห็นไหมคนก็ตัดสินใจจองกันเพียบเลยรายได้มาเป็นกอบเป็นกำกำไรร่ำรวยเห็นไหมอยากเฮงปังรวยขึ้นแบบก้าวกระโดด add ไลน์ @เกตเทวา5ทักมาเลยสนใจให้ไปออกอีเวนต์สายมูครับค่ะได้เลยครับค่าตัวตอนนี้ถูกมากนะครับยังเรียกว่าหลักพันนะครับเพราะนั้นรีบจองกันได้เลยนะครับตรงนี้ และก่อนจากกันไปอาจารย์มีเปิดให้ร่วมบุญ ทำบุญร่วมกันจะได้มีชีวิตที่ดีร่วมกันไปเลยนะครับเป็นบุญอะไรตามนี้ได้เลยครับและช่วงนี้มีดวงดาวได้ตำแหน่งดีๆหลายดวงเลยนะครับจึงส่งผลดีให้กับเราครับ และยิ่งถ้าได้ทำบุญร่วมกับพระดีๆครับโดยเฉพาะพระศิวลีครับเป็นเทพแห่งโชคลาภเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ อาจารย์เกตเทวาจึงเปิดให้มาร่วมบุญกันครับจะบังเกิดมหาลาภแผ่นทองดวง VIP ก็คือรูปดวงนี้เลยนะครับอาจารย์จะเอารูปดวงเราไปทำบุญกับพระศิวลีครับตามนี้เลยนะครับ เรียกว่า ขอเงินขอทองขอโชคลาภได้สมหวังครับพระศิวลีเด่นในเรื่องโชคลาภอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ทำการค้าขายดีติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยนะครับมีเมตตามหานิยมทำราชการก็ยิ่งดีครับผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆป้องกันศัตรูครับขนาดพระพุทธเจ้านะครับจะไปบิณฑบาตยังให้พระศิวลีนำเลยนะครับถ้ามีอันตรายมีสัตว์ร้ายก็จะไม่มามีมารร้ายก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรือ ไปในที่ทุรกันดารก็ยังมีเทวดาแปลงกายมาตักบาตรใส่ทำบุญให้เลยครับเรียกว่าใครทำบุญกับพระศิวลีนะครับมีแต่สมหวังมีแต่โชคลาภมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับตรงนี้เพราะฉะนั้นใครสนใจร่วมบุญแผ่นทองกับอาจารย์เกตเทวาทำตามนี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ ID @เกตเทวา65ครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของท่านครับแล้วก็โอนบูชาแผ่นทองมาครับ499 บาทครับอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีให้ในไลน์นะครับแล้วก็โอนบูชาแผ่นทองมาได้เลยนะครับ แล้วถึงเวลาอาจารย์ก็จะทำบุญให้ท่านก็รอรับสิ่งดีๆที่จะเกิดกับชีวิตท่านได้เลยครับโชคลาภการเงินความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับ และใครร่วมบุญก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมาณที่นี้ด้วยนะครับและพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ